โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ว้ายเด็กหญิงน้ำเพิง เป็นสตรีต้องแต่งตัวดีให้มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าเป็นสักก้อยข้างทาง กิริยาให้สมเป็นสาวเป็นนาง
ก็แค่อยากสวยบ้างมันเป็นแฟชั่นอะครู
นั่นมาลิสาเธอทาเล็บมาหรือเปล่า
ก็เล็บมันยาวหนูเลยอยากเปลี่ยนสีดู
แล้วใครบอกให้เธอไปเจาะหู
ก็แม่คุณครูหนูว่ามันสวยดี
แล้วเด็กชายแมนก็ใส่กางเกงสั้นเตอ ฉันบอกให้เธอทำตัวเป็นชายชาตรี
โลกยุคใหม่เขาอิสระเสรี แอล จี บี ที เดี๋ยวนี้เก๋จะตาย
ครูครับครูครับขออนุญาตเข้าแถวครับ
แล้วนายนั่นสงสัยบ้านอยู่เชียงใหม่ หรือว่าอย่างไรเธอถึงชอบมาเรียนสาย
โทษทีครับครูปู่ผมไม่สบาย
โอ๊ยแต่ปู่เธอตายตั้งแต่ปีกายสงสัยคงลืม แล้วนี่อะไร
อ๋อมันคือบุหรี่
สงสัยอยากลองดี
ลองแล้วก็ดีลองไหมให้ยืม
ทำตัวเสเพแบบนี้คุณครูไม่ปลื้มนะ ทำตัวเสเพแบบนี้คุณครูไม่ปลื้ม
แต่คุณครูอย่าลืมคืนบุหรี่ผมมา
จะทำยังไงกับนิสัยของพวกหล่อน ฉันไม่อยากสอนให้เสียเวรำเวลา วันวันเจอแต่พวกมีปัญหาโอ๊ยวันวันเจอแต่พวกมีปัญหา
ครูขาครูขาบักนั่นเป็นบ้าล่อซื้อแม่หนู
บักไดเอียด โอ๊ยอีเด็กพวกนี้มันหายไปไหนกันหมดแล้วกูงงมากเลยโดดเรียนดีกันจริงๆกูจะบ้าตายอะไรวะ นี่มันอะไร น้ำพริกกินแซบไม่แซบไม่กินเดี๋ยวฉันจะลองกินว่ามันแซบหรือไม่แซบดีนะที่ฉันพกช้อนอุปกรณ์คู่กายของฉัน ไก่เต็มคำกรอบมากถูกใจจริงๆเลย
ครูทำอะไรอ่ะ
เปล่านะนายต้า
เปล่าอะไรครูกินของผมอยู่
เปล่า
เปล่าเลยผมเห็นครูกินอยู่เนี่ยถ้าครูอยากกินทำไมครูไม่ไปสั่งซื้อเอาล่ะ
แล้วฉันต้องไปสั่งซื้อที่ไหนล่ะ
ก็สั่งซื้อที่ช่องบัลลังก์อีสานทุกแพลตฟอร์ม
แล้วมันแพงปะ
มันไม่แพงครับครูเดี๋ยวนี้เขาจัดโปรโมชั่นด้วยมีห้ากระปุกห้ารสชาติอันเนี้ยอกไก่ spicy ส่วนอันเนี้ยน้ำพริกเผากุ้ง
ว้าว
แซลมอนไข่เค็ม
อู้แวว
น้ำพริกแมงดา และปลาร้าปลาช่อนหยอง ครูรู้ไหมครับว่า ห้า กระปุก ห้า รสชาติ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท
จริงเหรอนายต้า
จริง
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
รีบกดสั่งเลยครับที่ช่องบัลลังก์อีสานทุกแพลตฟอร์ม อยากได้น้ำพริกกินแซบไปไว้กิน ไม่แซบไม่กิน ไม่แซบไม่ขายส่วนอันเนี้ยของผม
นายต้าครูขอลองกินหน่อยได้ไหม